รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุ เทป2หลุมนะฮะ AIWA โมเดล CS-W530 นะครับ ตรงนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีใช้ถ่านได้นะครับ ตัวนี้ถ่าน 6 ก้อนนะครับ ใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้สินค้าพร้อมใช้เลยนะครับ สภาพใหม่นะครับ ภาพสวยเลยนะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้ วิทยุถึงคือ108นะฮะ มีระบบ surround ด้วยนะฮะ สตูดิโอ surround นะฮะ
นะครับทุกวันเสาร์นะครับ เวลาก็ประมาณ 14:15 นาทีถึงประมาณ 14:30 นาทีบวกลบนิดหน่อยนะครับท่านมีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ
วิทยุมีระบบสเตอริโอนะฮะ เนี่ยฮะ ไฟติดปกตินะครับ อันนี้ mono สเตอริโอ
มาช่วยแชร์ประสบการณ์
อันนี้ surround นะ
ในรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ แล้วก็
เราทดสอบระบบอัดนะฮะจะอัดจากวิทยุลงเทปนะ
ท่านเปิดอู่ซ่อมรถด้วยนะครับ Sunny Auto Service นะครับ
ครับ
ผมยังเคยขออนุญาตนำรถนะฮะพอดีในช่วงที่ผ่านมาแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ ก็ไปล้างนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดตู้นะครับ ก็แล้วก็มีฉีดน้ำหอมฉีดอะไรก็
ตรงนี้คือ mono อันนี้สเตอริโอนะ
หอมด้วยนะครับ แล้วก็เย็นสบายเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็การดูแลรถยนต์นะฮะถ้ามี
อันนี้เป็น surround นะฮะ
ปัญหานะครับ
FM AM นะฮะ
อย่างประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะอย่างรถที่
ถึงขึ้น108นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ด้วยนะครับ แล้วก็เย็นสบายเลยนะครับ
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ
โทนปรับได้ปกติหมดนะครับ
แล้วก็การดูแลรถยนต์นะฮะ ถ้ามีปัญหานะครับ อย่างประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะ
กอหน้ากอหลังได้หมดนะครับ
なっているのは玉ねぎのせいかな。
เทปสายพานใหม่เอี่ยมนะครับ ไม่หย่อนไม่ยานนะครับ
失礼と
เล่นได้สองฝั่งพร้อมกันนะฮะ สลับกันได้เลย
女はあなたが思ってるほどバカでも賢くもないわ。
อันนี้ปรับโทนนะ
信じるか信じないかそれだけ。なんて
นี่สเตอริโอธรรมดานะอันนี้ surround นะ
いつか君のセリフだったね。
โอเคนะครับ ขอบคุณครับ